ข้าวโพดใบม่วงเกิดจากสาเหตุอะไร มีทางแก้ไขไหม ไปดูในคลิปค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านนะคะ พบกับป้าจอยเกษตร 5G อีกแล้วนะคะทุกคน ศูนย์รวมความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเกี่ยวกับเรื่องทำข้าวโพดนะคะ ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องข้าวโพดใบสีม่วงเกิดจากอะไร มีวิธีแก้ไขไหม มาฟังกันค่ะทุกคน ก่อนอื่นต้องขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนมากกว่าเรานะคะ ป้าจอยไม่ได้เรียนจบการเกษตร แต่ป้าจอยเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับไร่กับนากับสวน ซึ่งความรู้นี้นำมาจากตัวเราล้วนๆ บางครั้งอาจจะให้ข้อมูลที่ ผิดพลาดบางประการก็ขออภัยมาณ ที่นี้ด้วยนะคะ แปลงข้าวโพดตัวนี้ได้ลงคลิปไป2คลิปแล้วนะคะทุกคน เมื่อก่อนจะเป็นข้าวโพดที่สวยงาม ใบเขียวชอุ่มนะคะ ตอนนี้ ข้าวโพดบางส่วนได้เปลี่ยนแปลงเป็นข้าวโพดสีม่วงแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนใบของเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เม้นใต้คลิปป้าจอยว่าข้าวโพดใบสีม่วงแก้ไขอย่างไร มาดูกันค่ะทุกคนในช่วงนี้ชาวไร่ข้าวโพดประสบปัญหาเกี่ยวกับข้าวโพดมีใบสีม่วง บางท่านที่ไม่เคยเจอโรคแบบนี้ ไม่รู้จะแก้ไขอย่างไร วันนี้ป้าจอยเกษตร 5G ได้มาไขข้อข้องใจสำหรับทุกๆท่านที่ยังไม่รู้สาเหตุของข้าวโพด ใบสีม่วงนี้นะคะ มาดูวิธีแก้ไขด้วยค่ะทุกคน ถ้าเกิดข้าวโพดประสบปัญหา ใบสีม่วงจะหยุดการเจริญเติบโตทันทีนะคะทุกคน ดูค่ะทุกคน ต้นข้าวโพดที่เป็นโรคใบสีม่วงจะต้นเล็กแล้วก็หยุดการเจริญเติบโตด้วยใบของเขาจะไม่มีสีเขียวเลยนะคะทุกคน ซึ่งแตกต่างกับตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็น ข้าวโพดที่อยู่ต้นทางนะคะ ต้นทางที่เราปล่อยน้ำนะคะทุกคน ทุกคนดูนะคะ แปลงตัวนี้ ต้นทางจะเป็นสีเขียว แต่ระยะปลายทางจะเป็นสีม่วงนะคะ กึ่งหนึ่งสีเขียวกึ่งหนึ่งสีม่วง เพราะฉะนั้นสาเหตุจาก ที่เกิดใบสีม่วงป้าจอยคิดว่านะคะทุกคนคิดว่าเกิดจากการส่งน้ำไม่เพียงพอนะคะ 1. น้ำไม่เพียงพอ 2. ช่วงนี้อากาศหนาว อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศหนาวก็ได้ค่ะทุกคน แต่สำหรับป้าจอยคิดว่าอากาศหนาว จะไม่มีผลเท่ากับการปล่อยน้ำนะคะทุกคน การให้น้ำจะสำคัญกว่าอากาศหนาวนะคะ เพื่อนๆดูปลายทางนะคะ นี่คือการที่ส่งน้ำปลายทางนะคะทุกคน แต่ต้นทางของเรา จะงามค่ะทุกคน ข้าวโพดจะเขียวชอุ่มดี อันนี้คือความคิดของป้าจอยที่ได้คลุกคลีกับข้าวโพดแปลงของเรานะคะ ดูค่ะทุกคนยอดของเขายังเขียวอยู่นะคะ ยอดเล็กๆของเขายังเขียวอยู่เลยค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าใบต้นๆของเขาจะเป็นสีม่วงเท่านั้นนะคะ วิธีแก้ปัญหาค่ะทุกคน อันดับแรกเราต้องปล่อยน้ำให้เพียงพอนะคะ ปล่อยน้ำให้ชุ่มเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ ใส่ปุ๋ยยูเรียเพิ่มอีกสักขนาดหนึ่งนะคะ วิธีการปล่อยน้ำปกติแล้วถ้าเกิดเราปล่อยน้ำ30 นาที เราต้องเริ่มปล่อยน้ำประมาณ 50-60 นาทีนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดินเปียกชุ่มกว่าปกตินะคะทุกคน ปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 ต้องเพิ่มขนาดด้วยนะคะทุกคน ใส่ได้ 1 ไร่ต่อ 1 กระสอบนะคะ ใส่ยูเรียเสร็จ เปิดน้ำอีกครั้งนะคะทุกคนให้ดินชุ่ม ทำให้ปุ๋ยของเราซึมซับเข้าไปในรากของข้าวโพดของเรานะคะ ถ้าเกิดเจอข้าวโพดหลุมละ 2-3 ต้นถอนทิ้งเลยนะคะ ทุกคนให้เหลือไว้ต้นเดียวเช่นตัวนี้นะคะ เราต้องเร่งน้ำและใส่ปุ๋ยทางดินและก็ทางใบด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับปุ๋ยทางใบที่เราจะแนะนำนี้ก็คือปุ๋ยเกล็ดค่ะทุกคนปุ๋ยเกล็ดที่มีเม็ดสีเขียวๆนะคะ เป็นปุ๋ยทุ่งเศรษฐีนะคะ แล้วอีกอย่างราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ทุกคนขนาดและวิธีใช้อยู่ที่ข้างซองนะคะ อยู่ในข้างถุงค่ะ ทุกคนสามารถไปซื้อตามร้านค้าที่เขาขายพวกปุ๋ยมาฉีดนะคะ เวลาฉีดให้ฉีดตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนเพราะว่าปุ๋ยนี้จะเป็นปุ๋ยเกล็ดที่เราจะสามารถละลายน้ำแล้วก็ฉีดเลยนะคะ ฉีดในเวลาเย็นๆนะคะ ทุกคนไม่ควรฉีดในเวลากลางวันนะคะ ถ้าฉีดในเวลาตอนเช้าๆประมาณตี 5ถึง6 โมง แบบนี้ก็ดีนะคะ ทุกคนเพราะว่าจะทำให้ข้าวโพดเราได้สารอาหารที่ครบสมบูรณ์นะคะ ไม่ควรฉีดในเวลาที่ข้าวโพดมีใบเหี่ยวเฉานะคะ เวลาฉีดเราต้องเอาเวลาที่ข้าวโพดมีใบสดชื่นแบบนี้นะคะ ทุกคน ช่วงนี้เราต้องดูแลน้ำให้ดีนะคะ ทุกคน ปกติแล้วเราจะให้น้ำวันละ1 ครั้ง ถ้าเกิดเป็นโรคใบม่วงแบบนี้เขาจะขาดน้ำขาดปุ๋ย เราต้องใส่น้ำวันละ2 ครั้งนะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น จนกว่าข้าวโพดของเราจะปรับสภาพได้เขียวขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคน นี่คือเคล็ดลับวิธีการบำรุง ให้ข้าวโพดที่ใบสีม่วงกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าป้าจอยให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าป้าจอยก็ได้ทำสิ่งนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะคะ จะลงคลิปให้ดูว่าข้าวโพดเราจะมีลักษณะเขียวขึ้นในลักษณะนี้ไหมนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราเริ่มจะใส่ปุ๋ยเราเริ่มจะ ลงน้ำแล้วนะคะ ทุกคน เวลาเราผสมปุ๋ยเกล็ดเราสามารถใส่ยากำจัดหนอนได้นะคะทุกคนสำหรับยากำจัดหนอนป้าจอยได้ลงคลิปบอกให้ทุกๆท่านทราบแล้วนะคะสามารถย้อนไปดูคลิปก่อนๆได้นะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นวิธีกำจัดหญ้าวิธีกำจัดหนอน การปลูกข้าวโพดไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับผู้ที่เคยมีประสบการณ์นะคะแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการทำเกษตรไม่ว่าจะปลูกอะไรต้องมีความใส่ใจด้วยนะคะป้าจอย ย้ำนักย้ำหนาว่าความใส่ใจต้องมาก่อนทุกอย่างเลยนะคะทุกคนถ้าเราไม่มีความใส่ใจอะไรก็จะไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ เพื่อนๆดูนะคะนี่คือแปลงข้าวโพดแปลงเดียวกันที่ข้าวโพดจะเป็นสีม่วงที่ลงคลิปเมื่อกี้นี้นะคะที่ถ่ายให้เห็นเมื่อสักพักนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแปลงต้นทางที่ส่งน้ำนะคะทุกคน ใบของเขาจะไม่มีสีม่วงเลยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันกับปลายแถวมากนะคะทุกคนอันนี้เราก็ได้มาเปรียบเทียบกันนะคะป้าจอยคิดว่าเกิดจากการส่งน้ำไม่เพียงพอมากกว่านะคะอันนี้คือความคิดของป้าจอยนะคะแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันค่ะทุกคน นี่เป็นสีม่วงหมดเลยนะคะทุกคนอยู่ในระดับ ปลายปลายแถวนะคะแต่ระดับต้นของเราจะงามมากค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนดูนะคะ คลิปนี้ป้าจอยได้ อธิบายอย่างละเอียดเลยนะคะทุกคนทุกคนก็ดูและพิจารณาด้วยนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรและเม้นใต้คลิปป้าจอยด้วยนะคะ เพราะว่าโรคใบม่วงป้าจอยก็จะเพิ่งประสบผลเหมือนกันค่ะทุกคนทุกๆปีเราไม่เคยประสบปัญหาแบบนี้นะคะเพิ่งจะมาเป็นปีนี้ปีแรกค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นการปลูกข้าวโพดทุกพื้นที่ช่วงปีนี้จะเป็นจำนวนมาก80%เลยนะคะทุกคน ท่านไหนที่ประสบผลสำเร็จในการบำรุงในการทำให้ข้าวโพดใบสีม่วงกลายเป็นสีเขียวได้ เม้นใต้คลิปบอกป้าจอยด้วยนะคะทุกคนว่าสาเหตุมาจากอะไรและเราจะแก้ไขอย่างไรนะคะเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะทุกคนเพราะว่าป้าจอยก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นขนาด ถึงจะเป็นเกษตรนะคะ เราทำตามประสบการณ์ของเราที่ได้เจอมานะคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G ได้เดินทางมาถึงช่วงระยะสุดท้ายแล้วหวังว่าพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาคงได้รับประโยชน์กับคลิปนี้นะคะป้าจอยเกษตร 5G ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะคะ ผู้ที่เข้ามาชมใหม่ถ้าเกิดชอบ คลิปของป้าจอยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะสรรหานำเสนอมาให้ทุกๆท่านได้รับความรู้เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ คลิปนี้ขอโอกาสลาพี่ป้าน้าอาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ